พรกันต่อดีกว่า
ไปขอพรไงก็ต้องพาไปเข้าวัดเข้าวาคุณผู้ชมครับจะพาไปที่จังหวัดพะเยาเดี๋ยวจะพาไปที่วัดแห่งนี้นะครับไปสักการะพระเจ้าทันใจครับ
อ๋อสักการะพระเจ้าทันใจนี่จะได้พรสมทันใจเลยนะคะ
ถูกต้องครับไปที่ไหนรู้ไหมที่นี่ครับวัดศรีชุมตำบลสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะฮะที่นี่เขามีวิหารไม้แกะสลักที่มีความสวยงามอลังการภายนอกเนี่ยสร้างด้วยปูนปั้นศิลปะแบบเชียงคานงดงามตระการตามากๆแต่ด้านในครับเป็นการแกะสลักไม้ทองทั้งหลังเลยนะครับซึ่งเป็นการแกะสลักที่บอกกล่าวถึงเรื่องราวชาดกพระพุทธเจ้าสิบชาติฮะนอกจากนั้นยังมีรูปแกะสลักรูปเหมือนเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองเหนือนอกจากนี้ก็ยังมีความสวยงามแล้วก็มีการเตรียมเอาไว้สำหรับประดิษฐานพระเจ้าทันใจทองสำริดอายุกว่า หนึ่งพัน ปีอีกด้วยครับ เรื่องนี้นะครับก็ผู้สื่อข่าวของเราไปถามกับพระประหลัดอินแก้วอนาลโยเจ้าอาวาสวัดศรีชุมท่านก็เล่าว่า แต่เดิมนั้นไม่ได้มีความตั้งใจไม่ได้มีความคิดจะสร้างวิหารนี้หรอกแต่ว่าเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นศาลากุฏิเก่าของพระสงฆ์ที่รกร้างว่างเปล่ามานาน
อา ค่ะ
แต่ผ่านมาเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาทางวัดครับได้พระพุทธรูปทองสำริดปางมารวิชัยสิงห์หนึ่งหรือว่าพระเจ้าทันใจอายุกว่า หนึ่งพัน ปี
โอ้
ซึ่งเคยประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ได้คืนกลับมาหลังจากหายไปนานกว่า เจ็ดสิบสอง ปี
อืม
หายไปตั้งแต่ช่วงไหนรู้ไหม
ช่วงไหนคะ
ช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ
โอ้โห
หายไปนานมากนะ
โกโบริกับอังสุมาลิน
<laughs> สุดท้ายได้คืนกลับมาแล้วครับน้องใบตองครับก็มีความตั้งใจจะมาสร้างเป็นวิหารขึ้นเพื่อเป็นที่สำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ดังกล่าว
ค่ะ อืม
ที่นี่ ที่เราเห็นอยู่นี้คุณผู้ชมครับเล่าให้ฟังก่อน
ค่ะ
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เนี่ยเสร็จไปแล้ว
อ๋อค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังเหลือแค่เก็บรายละเอียดเล็กน้อย
เกือบแล้วนะ อาเกือบแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับแต่ว่าก็เปิดแล้วนะให้นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมกันได้แล้วก็ไปสักการะไปกราบไหว้นะเสริมสิริมงคลกันไปนะครับย้ำกันอีกครั้งแล้วกันถ้าใครอยากจะไปนะครับก็คือวัดศรีชุมตำบลสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับ
อืมสวยมากคุณชนะดูสิ
ใช่
นี่ขนาดว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะยังสวยงามขนาดนี้เลยมีโอกาสแวะไปที่จังหวัดพะเยาก็อย่าลืมไปสักการะพระเจ้าทันใจกันได้
อืม เออ
จะได้พรสมทันใจแน่นอนสำหรับใครที่ผิดหวังชอกช้ำอยู่ในช่วงนี้